เรามาดูห้องด้านบนนะครับ
เดี๋ยวให้ครูกอบนี้ไปก่อน
ห้องด้านบนจะเป็นเตียงเดี่ยวครับนี่ นะครับ เป็นห้องแบบ ตีทะลุเลยนะคือมีฝั่งเดียวนะมีฝั่งเดียว นะครับหัวเตียงก็จะมีปลั๊กชาร์จนะครับ มีแอร์ นะครับแล้วก็จะมีโต๊ะ เครื่องแป้งมีกระจกตรงนั้นก็มีปลั๊กชาร์จอีก นะครับ โอ้ฝั่งนี้มัน ห้องนี้มันโล่งๆดีนะ มีประตูมีหน้าต่าง นี่ครับนี่ก็เป็นอีกบรรยากาศของห้องอีกแบบหนึ่งครับ มาดูห้องอีกแบบนะครับเป็นห้อง4เตียงครับ โอ้อบอุ่นน่าดูครับนี่ ก็คือมี เตียงบน นะครับเตียงบน2เตียง นะครับ แล้วก็เตียงล่าง2เตียง นะครับเตียงล่าง2เตียงที่นอนหมอนมุ้งมีครบผ้าห่มมีครบ นะครับมี ปลั๊กชาร์จพร้อมไฟหัวเตียงทุกเตียงนะครับทุกเตียงมีหมด นะครับถ้าใครเคยนอนแบบโฮสเทลนะฮะ นี่นะ นี่เขาก็จะ มีม่านกั้นให้ด้วย ก็เป็นสัดส่วนดีครับเป็นสัดส่วนดี นะครับก็ถือว่าโอเคครับ วิวสวยด้วยโอ้โหเตียงนี้จริงๆนี้ต้องขึ้นราคานะเตียงนี้เนี่ย นะครับ แอร์ก็มีเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนห้องนอนครับ เป็นเตียง2คนครับ แต่เป็น2ชั้นนะครับ นี่นะครับก็ มีแอร์ นะครับมีแอร์ มี ปลั๊กไฟนะฮะ มีไฟหัวเตียง นะครับ ข้างล่างก็มีปลั๊กไฟกับไฟหัวเตียงนะครับ มีโต๊ะสตูล นะครับพร้อมชูชีพ มีม่านโอ้ผมว่าห้องนี้วิวดีนะ มีม่านนะครับมีผ้าขนหนูให้เรียบร้อย ผ้าห่มผ้านงผ้านวม นะครับ ถือว่าโอเคเลย นะครับอันนี้ก็คือห้อง แบบเตียงแยกนะครับ